วันนี้นะครับครอบครัวเรานะครับได้ไปทำธุระกันที่แถวจังหวัดนครนายกนะครับ ขากลับนะครับ เราก็ผ่านนะครับสนามฝึกซ้อมการขี่ม้า แล้วก็น้องโทยะเนี่ยบอกว่าอยากลองขี่ม้าสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิต เรานะครับทั้งพ่อแม่ก็เลยอยากให้ น้องโทยะครับได้ลองมาฝึกสัมผัสนะครับกับการขี่ม้าของเขา นะครับ ก็สถานที่นี้นะครับเขาก็มีพี่เลี้ยงนะครับ ก็เป็นทั้งโค้ชนะครับ แล้วก็เป็น ผู้ฝึกสอนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นทีมชาติอีกด้วยนะครับ มาคอยให้คำแนะนำนะครับกับผู้ที่สนใจนะครับนี่ เขาก็จะสอนให้การทำความคุ้นเคยกับม้านะครับ แล้วก็พาชมสถานที่ แล้วก็สอนเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการบังคับม้านะครับ นี่แล้วก็วิธีการนั่งนะครับ การขี่น้องม้านะครับ ก็อันนี้เป็นม้าไซส์เล็กนะครับ ที่น้องโทยะได้ลองสัมผัสนะครับนี่ ดูนะครับ แล้วก็เขาให้ได้ลองกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางด้วยนะครับ นี่ครั้งแรกก็มีติดไปนะครับ นี่ดูครั้งที่2นะครับ อ้าวผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และนี่นะครับคือเป็นม้าที่เขาใช้ในการแข่งขันนะครับ ของม้าข้ามเครื่องกีดขวางนะครับ นี่เป็นครูฝึกทีมชาตินะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นม้าเทศนะครับ ตัวใหญ่มาก และนี่คือความสวยงามของสนามนะครับ ที่เขาใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ ที่ใครมาบริการแล้วก็จะได้ใช้สนามนี้แหละครับ แล้วเขาจะมีเป็นโค้ชเป็นคนคอยดูแลแนะนำให้นะครับ เรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นยันถึงจะฝึกเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยก็ได้นะครับนี่ และทางเจ้าของนะครับเขาก็จะทำเป็นคาเฟ่แมวนะครับ ในอนาคตด้วยนะครับ นี่สถานที่แห่งนี้ ก็สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า BB Horse Stable ก็คือคอกม้า BB นะครับ ก็สถานที่นี้ครับอยู่ที่ลำลูกกาคลอง10นะครับ